คุณผู้ชมครับเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างพาไปดูช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหยุดยาวต่อเนื่องตั้งแต่วันพฤหัสนะฮะ
ค่ะ
4 วันติดนะฮะ
อืม
ปรากฏว่าการท่องเที่ยวในหลายพื้นที่คึกคักทีเดียวอีกจุดหนึ่งอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครครับแล้วก็โอ้โหรถติดยาวเหยียด
ค่ะ
มีการถ่ายภาพมุมสูงมาเนี่ยโอ้โหคนแน่นขนาดนะครับไป
หลายกิโลนะรถติดเนี่ย
ใช่
หลายกิโลนะ
ใช่ คือคนเขาแห่ไปดูการระบายน้ำ
ค่ะ
นะฮะที่มันล้นสปินเวย์
อืม
แล้วเป็นแบบนี้เนี่ยอยู่บ่อยๆนะครับทุกๆปีก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เขื่อนขุนด่านปราการชลไปชมรุ้งกินน้ำกันครับ
ใครกำลังจะเข้าเขื่อนนะครับ กลับบ้านด่วน อย่าหามา มาตั้งแต่10 โมงอ่ะบ่าย 3ยังไม่เข้าเขื่อนเลยเนี่ย ดูรถเดี๋ยว กลับก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ได้
นี่ฮะ
ค่ะ
กลับไม่ได้ไปไม่ถึงจริงๆอย่างเงี้ยตั้งแต่
อืม
ยัง
10 โมงไม่รู้10 โมงของเจ้าของคลิปเนี่ยคือออกจากบ้านไหม
อืม
ออกจากไหนแต่ว่าบ่าย
ค่ะ
3มันยังไม่ถึงเขื่อนอยู่ดีอ่ะ
อย่าหาทำเขาถึงบอกไงว่าอย่าหาทำ
โอ้อย่าหามาเนี่ยฮะ
ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะเป็นคลิปใน TikTok นะครับมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนำมาแชร์เอาไว้ก็เห็นภาพรถติดยาวเหยียดครับนักท่องเที่ยวแห่กันมาเยอะครับมาชมน้ำตกยักษ์หรือว่าการปล่อยน้ำล้นผ่านสปินเวย์ทั้ง4ช่องของเขื่อนขุนด่านปราการชลในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ระบุบอกว่าใครจะไปต่อก็เชิญผมไม่เอาแล้วคนหนึ่งผมว่าอารมณ์ต้องประมาณนี้
ค่ะ
ใครจะไปก็ไปเถอะไม่เอาแล้ว ก่อนที่เจ้าของคลิปจะยอมกลับรถเพื่อกลับบ้านครับเนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะฝ่ารถติดเข้าไปถึงเขื่อนได้จริงๆนะครับ
ค่ะ
ทีนี้การพร่องน้ำที่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมครับการพร่องน้ำออกจากเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับตามแนวการบริหารจัดการน้ำของชลประทานแบบนี้ครับ นี่ฮะคนแห่ไปดูเนี่ยฮะ ภาพความสวยงามแบบนี้ครับ ปล่อยน้ำออกจากสปินเวย์ทั้ง4บานประกอบกับสภาพอากาศที่เป็นใจแล้วแสงแดดที่ส่องลงมาทำให้เกิดเป็นปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำบนผืนน้ำอย่างสวยงามให้นักท่องเที่ยวได้บันทึกภาพเก็บความประทับใจครับ สายลุง แล้วเบื้องหลังเป็นการปล่อยน้ำจากสปินเวย์เนี่ยคนก็เลยแห่ไปแบบนี้แหละครับไปดูความสวยงามตรงนี้ภาพความสวยงามดึงดูดนักท่องเที่ยวนับพันคนให้เดินทางมาที่เขื่อนขุนด่านปราการชลครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับแน่นขนาดไปด้วยรถของนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งครับทำให้ถนนหลายสายในนครนายกโอ้โหปริมาณรถค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะเส้นนครนายกสาริกาที่จะมุ่งหน้าไปยังเขื่อนขุนด่านนะครับมีปริมาณรถมากครับก็ติดสะสมจำนวนมากนะครับโดยการพร่องน้ำเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงปลายฤดูฝนของทุกปีในแต่ละปีก็จะได้เห็นภาพแบบนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่า1ปีก็แค่ครั้งเดียว
อืม
ประกอบกับช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวด้วยครับก็เลยทำให้เห็นภาพบรรยากาศของคนแห่ไปจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วก็รถติดยาวเหยียดอย่างที่ว่านี่ครับ
คนเยอะจริงๆนะคะทีนี้ต้องฝากบอกคุณผู้ชมนะคะคือการไปเที่ยวเนี่ยคือตอนนี้เราสามารถเดินทางข้ามจังหวัดกันได้ละแต่ก็อย่าลืมนะมาตรการของการป้องกันโควิด -19 ด้วยนะคะ
ใช่ก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วย
อันนี้ก็นะครับมันห้ามไม่ได้จริงสวยงามนะ
ค่ะ
สวยนะ
ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวช่วงหน้า
อืม
ใช่
ฝนตอนปลายๆเนี่ยที่น้ำมันล้น
ค่ะ
น้ำมันจะเยอะแค่ปีละครั้ง
ครับ
ก็ถ้าใครไม่ได้ไปดูด้วยตัวเองก็ดูทางหน้าจอ
จากข่าวเช้า
ดูทางออนไลน์
จากรายการเรานี่แหละ
แล้วก็บอกว่าอย่าหาทำ
ค่ะ อืมรถติดจริง
รถติดมากนะ
อ่ะ